คู่เลยครับผม ขาต่อครับผม แดงคำครับผม ตัน ละโงกเหลืองแดงผึ้งข้าวดงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาเบิ้ลสุขุทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ก็มาพบกับเบาความแม่แซมครับผมในเสาร์วันที่แม่แซม
ในเสาร์วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า
มีเบาความกับแม่แซมพาพี่พน้องเขาป้าห้าเฮ็ดคือเก่าครับผมมาปีนภูเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มาทางภูจองครับผมในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเนาะครับผม ไปลุ้นน้ำกันมาครับว่าเบาคอนสิโศกสิมันไปได้ครับบ่เลยมานี่ประมาณเดือนหนึงเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไปเบิ่งน้ำกันครับผมเมื่อคืนฝนก็แห้งสุดยอดครับไปครับไปเบิ่งเฮ็ดน้ำกันครับว่าสิมีหรือบ่มีครับมื้อนี้ไปครับผม
ไปเลยจ้า
ขึ้นมาฮอดพระลานแล้วครับผมแม่แซมมาพอแล้วครับผม เฮ็ดยังแม่แซม
เห็ดละโงก
เฮ้ยละงกแม่แซมวะ
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้ย
ไข่บ่ใหญ่ปานใด
กำลังเห็ดตัวเปาะเนาะ
จ้า
โอ้ยยังเมื่อยอยู่ครับพี่น้อง
ไข่ไหม ดอกเพิ่น สองดอก ฝนตกห่ำเนาะ เปื้อนเบิดดอกเห็ด
ตกแห้งขนาดเลยเมื่อคืน
พายุเข้าเนาะบ่าวคอน
แมนครับ
น้ำเกือบ สิท่วมสะพานแล้วเนาะ
เกือบ แมน ขากลับนี่บ่ทันหูเลย
เอาได้บ่เนี่ย
น้ำแดงจึงคืงเลย กลับบ่ได้นี่ว่างานเขาเลยเนาะ นอนวัดปูหมุน
<laughs> ดอกน้อยจงไว้ก่อนเนาะ
ตรงนี้ก็ แข้งข้ามงามเสน่ห์ครับผมขาตันบ่แม่แซม
บ่ตัน
ขาบ่ตัน ได้บ่
คือเถาสิเนาะ บ่เอาดอกเนาะ
บ่
เอาดอกเลย
ต่อมาครับพี่น้อง แข็งบ่
แข็งดี
คู่เลยครับผม ขาตันอยู่บ่ โอ้ยจมสื่อขนาดเนาะ
เอา สมซื้อว่าขาเนา
ขาเน่า เนาะ ครับ จมบางงามเสน่ห์อีหลีเนาะแม่แซมโอ้ย
เหมือนเดิม <laughs>
เดี๋ยวเบาคอนมากแฮะ เห็ดขาเน่า
ดอกหน่อยเป็นจั่งใด
เบาคอนมาเน่าอีกแล้วใช่
เน่า
จะดอกเพิ่น นี่ดอกนึงแม่แซม ดอกนี้เป็นยังไง โอ้เก็บไปสี่หาดอกว่านี่ดอกขาดีเนาะ เน่าอยู่วะเออไข่อยู่ครับผม ดอกครับพี่น้อง ขาเพิ่งปุ๊ดีแท้ พี่น้องเห็ดผึ้งแดงคามงามเสน่ห์ครับ
อ่า
เป็นหมูแล้วเนาะไม่แซ่บหมูนี่
จ้ะบานเต็มที่เลย เบิ่งขา
ขาตันเนาะ ฮะ
อ๋อ ขาก็คือเก่าเหรอ
เห็ดผึ้งขาเน่า แต่ว่าเขาปาดวิดขาไปเลยเนาะ
จ้ะ
จังหลังง่ายครับพี่น้อง
ได้แต่ดอก
ดอกพวกนี้ละให้แกงแซ่บ แกงหอม ขาเพิ่งรวมเลย
เปื่อยไปเลยค่ะ เป็นน้ำหอมเนาะบางหอมกับขาตันดีอยู่จ้ะ
พี่แซ่บสองดอกครับพี่ ก็ดอกเพิ่งก็งามขนาดนี้เนาะ ดอกมันคือบ่
อาวุโสแห่งดอก
ฮะได้อยู่ ขาตันเนาะดอกนี่
จ้ะ
แดงแกงหวานครับพี่น้อง ดอกนึงครับพี่ ผึ้งแดงขาลายครับพี่น้องโอ้ยดอกเป็นหน่อยเนาะไม่ใช่
ดอกบ่คันใหญ่บ่ สามดอก
แดงแกงหวานครับพี่น้อง แดงจมก้อมเลยเนาะ
จ้ะ
ฝนตกถือคนครับพี่น้องอีกดอกครับผม
ดอกมันคืองามสิ โอ้ย
ข้ามครับผม ดอกครับผม เห็ดผึ้งดำครับผม โอ้ยบ่าวควันไปวันแตนตอด แต่ตอดงอนเป็นสิบแม่ แดนลงเลย ตามก่อนเสานะไม่ใช่
จ้ะ งามค่ะ
ครับอีกดอกนึงใช่ไหมครับพี่น้อง โอ้คนมีดอกเน่ามันต้นไม่ใช่ ผึ้งหอมครับผม
ดอกงามแฮงเนาะ
ผมเห็ดผึ้งคามงามเสน่ห์ บกออกเป็นหมูเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ออกห่างๆครับพี่น้อง
ขาตันดี
ปูสวยๆครับผม กำลังจูงเป็นตาหักเนาะ
จ้ะ
ขาตันบ่
ตัน
ไปคุณครับบานนี่
จ้ะ ดอกนี้ก็งาม
ดอกใหญ่สวยๆเกิดห่างๆครับพี่น้องแล้วห่มกับบ่เกิดเลย
ตันบ่ ตันอยู่น้อยหนึ่ง
ดอกครับพี่น้อง ตัน ดอกครับผมข้างๆกันใบใหม่ปกไว้บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
ดอกครับผม ตันไหม
ตัน
ตันอยู่ครับผม ผึ้งคามงามเสน่ห์ครับผม <laughs>
เน่า
ดุนจะขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งคาม บางคนมันตัน
ตัน
ผึ้งข้าวดงครับผม
กำลังเห็นดอกหนึ่งเนาะ
ที่สองครับผม
บ่ทันใหญ่บ่เนาะ
แม่นครับ อีกดอกครับผม
ขาขาวขนาดเลย
ยุนพูนเลยพี่น้อง หอมครับผม โอ้ยสองดอกยาวอาลานเลย แดงข้ามนี่ครับผม ตันบ่ บุญแต่ขาตัน อ่าสวยอยู่ครับแดงข้ามอีกแล้วครับ ลายแต่หมละดอกเนาะไม่แซมเนาะ
จ้ะ
แดงขาลายสวยๆเลยครับ นี่แต่ว่าห่างเนาะไม่แซมเนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำครับพี่น้อง อีกดอกข้างๆนี่ครับผม โอ้พี่น้อง ดำแป๊ดเลย เห็ดเพิงดำกระห้างขนาดน้องไม่แซมเนาะ
จ้ะ
กอแดงแกงหวานครับ ดอกบานทางนี้ครับพี่น้อง
ดอก
เอาเอาดอกจุ่มนี่ก่อนก็ได้ไหมครับ
โอ้ ดีจ้องรถ บ้านอะไรบ่ล่ะ เฒ่าแล้วบ่คน
เป็นดอกดอกเดียว
เอาไว้เฮ็ดเสือซะเนาะ
ไปเฮ็ดเสือ หอมครับผม แกงร่วมกับเผิงดำแซ่บๆหอมๆเนาะไม่แซ่บ
จ้า
หอมเห็ดเผิงหอมครับผม ทางผีเห็ดเผิงดำครับ เผิงดำก็สองดอกติดกัน ผึ้งดำนี่ครับผม น้องดำบ้านนา กันเบาคนบ่เห็น
ดอกมันน้อยหลายเนาะ
กำลังเกิดไหม ผึ้งคามสองดอกว่าไม่แซ่บ
จ้ะ สองดอก
ดอกหนึ่ง
ไปจังไดค่ะ
ปาดขาตันมั้ง
เหมือนเดิม
<laughs> หลุนแต่ขาเนาะ
จ้า อีกดอกจ้า ดอกนี้ค่าตันดี
แยกกันหาแม่แซมครับ โอ้ เห็ดผึ้งขาเน่าคุณวะ ครับผม โอ้ยขาเน่า ขาเน่าขาเน่า ดอกนี่ก็เน่าคือกันครับพี่น้องในแต่ดอกเพิ่น ผมว่าให้เพิ่งขาเน่า ผมโอ้ย แต่เน่าเน่าอีกแล้วครับแบบ แต่จะดอกเพิ่นงามๆอยู่ครับดอกเพิ่น
แดงครามสองดอกจ้ะ
รู้ฝนตกใส่ดอกมันสำเพื่อนเนาะไม่ใช่ ขาเน่าอยู่
เน่าเพาะ
ลายครับผม สีชมพูครับ นางเอกผู้จองครับผมสองดอก
ดอกหนึ่งเลยเนาะ
ขึ้นไป ละโงกเหลืองละโงกแดงครับ เห็นละโงกเห็นห่างกันเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
แยกกันเก็บไว้แม่แซมอีกแล้วครับ บ่าวคอนขอเฮ็ดกอแต่แม่แซมมาทันเห็นอยู่ครับจักไปทางใด อยู่คุ้มกันไปยาวๆเด้อครับพี่น้อง ที่สามโมงนี่ครับผม อ๋อ แยกกันหานี่ก็มานอยู่เด้อครับก็ผมแม่แซมเอิ่นแล้วครับ ต้องใส่แม่แซมที่พ่อบ่ไปเบิ่งน้ำแม่แซมครับพี่น้อง น้ำไหลกลางลังภูเลยครับเหมือนฝนตกแห้งลามคูจองนะครับเนาะ ครับผม ไปครับไปลุ้นน้ำแม่แซมแม่แซมเอิ่นบ่พอนเลยคนละฟังครับผมไปครับแม่แซมเอิ่นให้ เฮ็ดยังแม่แซม
ผึ้งแดงจ้า
โอ้แม่แซมไปเห็ดผึ้งแดงขาหลาย
ผึ้งแดงสองดอก
โอ้นี่ครับ
โอ้ผึ้งเขาดอก
ปาดผึ้งเข่าดอกนะ
เกิดน้ำกัน
อ่ะเอาผึ้งแดงก่อนแม่แซม
จะได้จะเกิดใส่กัน ดอกหนึ่งแมงกินเพิ่น
เห็ดผึ้งข้าวดง ดอกที่ใหญ่ครับเป็นแม่แซม
งามเนาะ
โอ้ย
แม่นอยู่ได้เนาะบ่ฮอเนาะ
อ้าติโต
คุณนะ
ขัดมาเลยโอแดงแดงกระจิบ โอแดงแกงหวานโอ้หมดหมดหมดเร็วๆไม่ใช่
เอาตกใจเบิดนึกว่าแต่อิหยัง
หมดหมดหมด
นะดอกเพิ่น
อ้า หมดเมียนเบ้าข้อนอีกแล้วว่าหันแตน กำลังขึ้นมา อู้กัดเจ็บเนี่ยอย่ามองท่าแล้วบัด อ้าจุ่มนี่สามดอกเลยครับผม โกแดงแกงหวาน กำลังฮิตตุปุ อยากกันเก็บไปแม่แซมเพื่อเก่าครับ แดงคามงามเสน่ห์ครับ
งามแท้
สี่ดอกครับพี่น้องโฮมนี่
เบิ่งขา คือเก่าแล้วเนาะค่ะ
<laughs> ตุนตะคาตันหมดตันครับพี่น้อง ครับผมครับ เกิดเป็นหมูกับหมูห่างๆครับพี่น้องโอ้ดอกนี้ก็สิบตันอีกแล้วแม่แซมนะ โอ้ดอกนี้ใหญ่ขนาดครับ
ดอกไงจ้ะ
ตันบ่
โอ้
เหมือนเดิม
คือเก่า
แดงอีกครับผม
โอแดงบาน
เกิดห่างคือกันเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ผมละดอกสองดอกครับพี่น้อง อีกดอกนึงท่านครับ
ดอกจูม
อืม คุณดีดอกหนึ่งไหมแซม
ใช่ละ
เงาหรือจังได โอ้ดอกเงา ตาหนึ่งนะครับผมใส่ตาที่สองครับแดงแกงหวาน เจ้าดอกไม่แซม
สองดอกติดกัน
โอ้แฝดครับแฝด น้องดำบ้านป่าครับผม ขาตันดีเนาะเพื่อน
จ้ะ
ดอกครับผมเบาขอนเก็บเอง โอ้ย บ่ได้พอดอกครับพี่น้อง เอาเห็ดเสือเลยครับได้บ่ครับ โอ้ยดอกงามอยู่เด้ครับผมแต่เป็นเนา เห็ดเสือคือเก่าครับผม ขาวครับผมเห็ดเป็นไข่เนาะไม่ใช่
จ้ะ
สี่ดอกครับผม ดอกเห็ดตะเปาะ พออีกครับผึ้งคามงามเสน่ห์ ผึ้งคามงามเสน่ห์ครับผม มูลประมาณสี่หาดอกครับ ขาตันบ่แม่แซมดุนแต่ขาโอ้ตันครับ
ตัน
เบิ่งดอกนี้แม่แซมบานสิตันบ่
ตันจื้อลือไปละ
ทางลงเหนือเนาะ
ตันคือกัน
ทางหัวใหม่ท่านนี้ครับ
เห็ดขู่ ว้าดอกงามกว่าหมู่
ตัวสิตันบ่ล่ะครับเพิ่น
พูดนะ
อ่าปลอดสารพิษครับดอกนี้
งาน
ครับผมช่วงนี้ก็อวยกับบาทแล้วครับ ครับ ทางลงเมืองเนาะครับเนาะไปเบิ่งผลงานนำกันอยู่ทางลงอีกเทื่อนึงครับผมเบาๆคนกับแม่แซมสิโศกสิมันไปได้ครับวันนี้ ไปครับผม เหลืองสวยๆครับผม เป้าสีดอกงามๆครับลงงูนำกันครับ
ข้างทางเนาะ
ทางลงมา
ผู้ใดก็ไกล
โอ้ไข่หน่อยคือมีซองไข่เห็ดตะเปาะอยู่ไหมแซม
เอาไว้ก่อน
แต่ไม่แซมมาดอกหนึ่งใส่
พี่ดอกหนึ่ง
โอ้ครับพี่น้อง ติดทางเลยแบบหนาปูมูล
ไปหลายขันแล้วได้เนาะแต่ว่าหากบ่มีใครเห็น
บัตรสิมานบ่อยากได้แม่แซม
จ้ะ
ครับผมช่วงนี้ก็ได้เวลาอวยกระบาลแล้วครับไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับว่าบ่าวคอกับแม่แซมสิโซสิมานไปได้ครับวันนี้มาปีนเขาปีนภูครับผมเบิ่งผลงานนำกันครับ
ยังหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้องโอ้ยเห็ด แดงจอมกลมเลยน้องวันนี้แม่แซม
จ้า
สองกระตาครับพี่น้อง กระตานี่เฮาเต็มเลยน้องแม่แซมมีเห็ดหยังแหน่แม่แซม
กระตานี่ก็จะเป็นเห็ดเผิงเนาะเห็ดเผิงแดงครามเห็ดเผิงดำ
เพิ่งเขาสีชมพูเพิ่ง
เห็ดเผิงขาว
เขาดงเนาะ
จ้ะ
นี่ครับตานี่เป็นเห็ดกอบานมีจุ่มมีบานเนาะแม่แซม
จ้ะ
เห็ดกอล้วนเนาะครับตานี่ ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ได้ใส่สองตาครับผม บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนกับแม่แซมขอฝากไว้ครับคลิปนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะสอนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับเพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาดูกันไหมครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมจะเป็นไงครับคลิปนี้ขออยู่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ